ฝนตกแล้ว ตกนานไหมเนี่ย โดนครับ ติดอยู่หลายทีนะฮะตอนนี้ ขึ้นตะลิง ฝนก็ตกปล่อยๆนะฮะว่า ยังดีพอตกได้นะฮะก็เป็นปลาช่อนฮะใช้สวยอยู่นะ กับตัวจิ๋วนะฮะขนาด สี่จุดสอง เซนนะครับตัวนี้ก็เข้าไป หนึ่งตะขอนะฮะ ก็ มีวางจำหน่ายแล้วนะฮะติดตามหาซื้อ มาใช้มาไว้ติดกล่องนะฮะรับรองไม่ผิดหวังนะสุดยอดครับผมขอบคุณมากฮะ